เซตนี้นะครับผมมีมูลค่าทั้งหมด สองหมื่นเก้าพัน บาท คือลูกค้าเนี่ยจัด OP ศูนย์เจ็ด ยกคาต้าประมาณ สิบสอง กล่องจุกๆเลยนะครับผมมาเร็วกันนะครับผมว่าลูกค้าได้อะไรกันไปบ้างนะครับ คืออันนี้คือที่ลูกค้าเขาได้เป็น God Pack นะครับผม God Pack คือ หนึ่งซองมี หก ใบนะครับ แล้ว หก ใบนั้นก็เป็น Leader ทุกใบนะครับผมเป็น Leader Dragon คณะปฏิวัตินะครับ deck สีแดงนะครับและตัวที่สองนะฮะเป็นสีม่วงนะครับผมตัวนี้ก็เป็น Leader นะครับและนี่เวก้าพังสีเหลืองนะครับโบอาแฮนค็อกสีม่วงนะครับผมแล้วก็ร็อบบิสีดำออนนี่สีเขียวนะครับผมนี่คือ God Pack นะครับผมทุกคนโคตรตึงนะครับใบต่อมานะครับที่ได้ก็เป็นลูจิ Leader ใบเดิมนะครับผมแล้วก็เป็นใบ พี เอ นะครับซันจิสเปอร์แบ็กตัวนี้ก็คือรอนะครับผมรอสีฟ้านะฮะแล้วก็นี่ครับผมเป็นใบ เอส พี นะครับซึ่งมี หนึ่งใบใน หนึ่งกล่องแล้วได้เป็นใบที่พาราตึงที่สุดก็คือเป็นใบนามิกับโอทามะนะครับผมใบนี้ก็สามใบเทาบวกๆอยู่แล้วนะครับสวยงามมากๆโอ้โหโคตรตึงมีแค่ใบเดียวนะครับแล้วก็ได้เป็นใบ พี เอ ตามรูปเลยเกาะเอเค้กนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมซุดซี่นะครับผมแล้วก็นี่ลูฟี่นะครับผมมหาห้าร้อยปีสู่อนาคตแล้วก็ได้เป็น สาม ใบที่เป็น Secret ของซาโบและนี่ครับผมเป็นใบ เอส อาร์ นะครับผมใบนี้ลูฟี่ก็น่ารักมากครับแล้วก็เก่งมากด้วยนะครับใบนี้นะครับพาราประมาณ สามร้อย ใบแดงได้นะครับผมโอ้โหนี่ฮะรัวๆเลยนะครับอ่าตัวนี้คือเป็นแค่ตัวอย่างนะครับไล่กันไปแบบนี้เลยนะครับนี่คือใบ เอส อาร์ นะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็เป็นโบอาแฮนค็อก เอส อาร์ นะครับผมน่าเก็บน่าสะสมมากๆแล้วก็สามารถเอาไปเล่นได้ด้วย deck สีฟ้านะฮะนี่ฮะไล่ลงมาแบบนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับผมจัดได้จากช่อง Pokemon Card ที ซี จี Shop ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมลูกค้าเหมาได้ God Pack นะโอ้โหคุ้มจัดเลย